เข้าได้หรือยังมันมันไลฟ์ได้ไหม
อีนี่ไลฟ์ตั้งแต่คู่นั้นแล้ว
กูบอกให้มึงดูตั้งแต่ช่องแรกแล้ว
ไม่มีช่องไหนแบบคนติด
ส่งช่อง YouTube ไปใน Telegram นะ
ไลฟ์คู่เชลซีนะเพราะพี่บอลไลฟ์แมนซีอยู่ ติ๊กต็อกมันไม่
ตำแหน่งนี้ดวลกันทั้งเกมแหละครับ
ใช่ครับ ก็ต้องชิดเลยครับเชอร์มี่โดกูฟอร์มหลังร้อนแรงมากๆครับนี่เป็นตัวจี๊ดของฝั่งเจ้าบ้านเลยครับมีส่วนร่วมกับประตูในช่วงหลังๆเนี่ยเยอะมากๆครับ
ค่ำคืนวันเสาร์นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีถึงเจ็ดคู่นะครับสามช่วงเวลาครับก็ติดตามยาวๆทางโมโนแม็กซ์ เอาละครับซิตี้ได้ลุ้นจากลูกฟรีคิก แล้วก็จะเป็นซ้ายของฟิลโฟเดนแหละครับ
คืนของฟิลโฟเดนครับเกือบจะเบาไปครับแต่ว่าตรงนั้นอาจิโจดอนารุม่าออกมารอแล้วครับอ่านเกมออกมารอไว้ก่อนเลยครับ
กระแทกแล้วซิตี้กดบอลเล่นเร็วเลยครับ มาตูสนูเนส คือฝั่งซันเดอร์แลนด์นี่โอ้รอ ตัดบอลแล้วก็สวนกลับเลยครับกวาดิโอ เชอร์มี่โดกู โดกูดวลกับมูเกเล่แล้วเปิดเข้ามาเป้าอยู่ที่ฮาลัน <laughs> แต่ว่ามันย้อนหลังแล้วก็ออกหลังไปครับ
จังหวะโยนของเชอร์มี่โดกูทางฝั่งซ้ายครับเป้าก็อยู่ที่เออร์ลิงบรอฮาลันครับแต่ว่า สั้นเกินไปเออยาวเกินไปครับบอลหลุดออกหลังไปครับส่วนนี้ครับเลชิสเรบริชครับ กุนซือของซันเดอร์แลนด์ครับ วันนี้คือวันครบรอบห้าสิบปีของเขาครับเดี๋ยวดูว่า นักเตะซันเดอร์แลนด์เนี่ยจะจัดของขวัญวันเกิดให้ผู้เป็นกุนซือหรือเปล่าครับ
ถือว่ามาคุมฤดูกาลที่แล้วแล้วก็พาซันเดอร์แลนด์เนี่ยจบอันดับสี่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนที่จะเพลย์ออฟ แล้วก็ขึ้นชั้นมาได้นะครับ อืมบอลของซันเดอร์แลนด์นูเนส แชกกี้ครับเล่นใกล้ๆฟิลโฟเดน กวาดิโอ กลับมาขึงต่อครับซิตี้ รูเบนดิอาส บาร์โดซินวาดีดไซก้อยมาจะให้กับนูเนสโดนอ่านได้แล้วครับ เอาเดเรเต้เคลียร์มาเอายังตวัดกลับไปที่ฮาลัน อืมแล้วดูลีลาครับเรียนแชกีแชกีเปิด แต่ว่าฮาลันเนี่ยมาเล่นกับเขาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตรงกลางไม่มีผู้เล่นซิตี้อยู่แล้วครับ
อืมจังหวะพลิกของไรอันแชกีครับสวยเลยครับแต่ให้ไปตรงนั้นไม่มีใครครับ
เพรฮูม วันนี้ยืนฝั่งซ้ายนะครับ ตัวริมเส้นไอร์แลนด์เหนือแล้วตรงนี้ธงมาแล้วครับ จังหวะของวิลสันอีซิดอร์
ก็กลางมุ้งรออยู่สักพักใหญ่ๆแล้วครับสำหรับวิลสันอิซิดอร์ครับอ่ะแล้วมาดูจังหวะของฟิลโฟเดนกันครับ นิโก้เก็บได้ลูกนี้ครับแล้วฮาแลนด์เล่นเร็วแล้วดู turn ครับ อืมแต่พอฮาแลนด์ออกมาข้างในอ่ะไม่มีใครเลยครับเรียนชากีปาดเข้าไปก็มีแต่นักเตะซันเดอร์แลนด์ครับ
คือจังหวะเปิดนี่คือไม่ได้มองเพื่อนด้วยนะครับเปิดไปตามสัญชาตญาณเลยครับแชกี นิโก้ไรลี่ เอาครับย้อนกลับมายอชโกกวาดิโอ ดิอาส แล้วใช้บอลยาวก็มันกักระหว่างโดคูกับโอไรลี่ออกหลังไปเลยครับ
อืมเนี่ยเป็นการบ้านที่สำคัญแล้วครับของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับวันนี้ซันเดอร์แลนด์ของเลชิสโรบิสเนี่ยก็ถอยไปเล่นเกมรับลึกต่ำเลยครับ พื้นที่เนี่ยมันก็จะเหลือเล่นน้อยครับ
เมื่อ